สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา รีวิวตัว ต้านทานหรือตัว R Dumping Load ขนาด 2 โอห์ม 100 วัตต์ตัวนี้ครับว่ามีหน้าที่ อย่างไรบ้างแล้วเอามาช่วยแก้ปัญหา บอร์ดยอดนิยม HT2 ตัวนี้ได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่น ต้องแจ้งนิดนึงผม ได้บอร์ด HT2 ตัวนี้มานะครับ แล้ว ใช้แรงดันไฟเท่ากับบอร์ด TB21 ซึ่งเป็นตระกูลเดียวกันเลยนะครับ ซุ้มเสียงออกมาก็พอๆกันนะฮะในเงื่อนไขของแรงดันเท่ากันนะครับที่ตอนนั้นผมใช้อยู่ที่ 21 โวลต์นะฮะของแบตเตอรี่ตัวนี้ฮะ 19 ถึง 21 โวลต์ นะครับ ทีนี้ผมก็เลย มาเห็นสเปคด้านหลังตรงนี้เขียนว่า 15 โวลต์ถึง 36 โวลต์นะฮะผมก็เลยหา Switching Power Supply ตัวนี้นะครับขนาด 36 โวลต์ 10 แอมป์ อัดเข้าไปในบอร์ดนี้เลยนะครับ แล้วเร่ง volume สูงสุด อัดเบสสูงสุดเพลงดังสุดนะครับ สิ่งที่ได้มาก็คือ ผมต่อแบบ 2.1 Channel นะครับก็คือมีลำโพงวูฟเฟอร์ขนาด 6.7 นิ้ว แล้วก็ mid-range 3 นิ้วนะฮะแล้วก็ tweeter 2 นิ้วนะฮะอัดเต็มที่เลย แรงดัน 35 โวลต์ก็จะตกลงมาอยู่ที่ 31 โวลต์ กินกระแสไปถึง 9 แอมป์เลยนะครับกินกระแสโดยรวมถึง 9 แอมป์นั่นหมายความว่าถ้าแบตเตอรี่ของคุณเนี่ย ใช้เพียงแค่ 6 แอมป์เนี่ยเราไม่สามารถเห็น ปรากฏการณ์นี้ได้นะครับคุณต้องมี power supply ที่มากกว่ากระแส 9 แอมป์ก็คือตัวนี้ได้ 10 แอมป์ power consumption หรือกำลังวัตต์สูงสุดหรือกำลังรวมสูงสุดของตัวนี้นะครับ ได้ถึง 285 วัตต์ โอ้โหค่อนข้างสูงมากเบสออกมาเป็นลูกๆเลยนะครับเบสต้องบอกตามตรงว่าเสียงเบสดีมากนะฮะออกมาเป็นลูกๆเลยนะฮะเพราะว่า power ของมันค่อนข้างสูงนะฮะทีนี้พอใช้ไปสักพักหนึ่งเกิดอาการ ดอกค้างครับปึ้ง นะฮะ ของผมดอกตัว mid-range จะค้าง voice coil จะค้างแล้วผมก็รีบเร่ง volume ลงนะฮะ ปัญหาเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราจะมาดูกันแล้วตัวนี้จะมาช่วยยังไงนะครับ ปัญหาดอกค้าง ในวงการเขาเรียกว่า ไฟรั่วออกทางลำโพง ซึ่งทางศัพท์ของช่างน่าจะเขาเรียกว่าแรงดันออฟเซ็ทก็คือเกิดแรงดันผลต่างหรือกระแส หรือแรงดันไฟฟ้าที่มี DC offset ออกไปที่ดอกลำโพงและทำให้เกิดภาวะของกรวยลำโพงเนี่ยมี DC แล้วก็เลยค้างอยู่อย่างนั้นนะฮะ ก็มาดูกันว่า มันเกิดแรงดันค้างได้อย่างไรนะฮะในขณะที่ผมก็ใช้ตามสเปคที่เขาระบุไว้นะฮะอันนี้คือสเปคเปรียบเทียบเลยว่า HT21 เนี่ยสามารถ ใช้แรงดันได้ถึง 36 โวลต์แล้วคุณจะได้กำลังขับ 220 วัตต์ นะฮะ ที่ซับวูเฟอร์นะครับ แล้วที่ channel ซ้าย channel ขวาได้ข้างละ 160 วัตต์เลย เมื่อเทียบกับ TB21 เนี่ยได้เพียงแค่ข้างละ 50 วัตต์ แล้วซับวูเฟอร์ได้ 100 วัตต์ โอ้โห 2 เท่าเลยนะครับ ถ้าอยู่ในเงื่อนไขที่คุณใช้แรงดัน 15-36 โวลต์ ก็คือคุณ max 36 โวลต์ คุณจะได้ power 200 วัตต์นะฮะที่โหลด 4 โอห์ม ตัวนี้ถ้าคุณใช้ 24 โวลต์นะฮะที่โหลด 4 โอห์ม คุณจะได้ power แค่ 100 วัตต์นะฮะ ก่อนอื่น เราจะมาดูว่า เพิ่ม step ของโวลต์แต่ละ step เนี่ยมันเป็นยังไง คำว่า DC offset ผมจะมาอธิบายให้ฟังกันครับ หรือเขาเรียกว่าไฟรั่ว หากเราป้อนแรงดันไฟเข้าไป สมมุติว่าบอร์ดนี้เขาบอกว่าขั้นต่ำอยู่ที่ 16 โวลต์ แล้วเราลอง power on ดู เรานำมิเตอร์มาวัดแหล่งจ่ายไฟดูมิเตอร์นะครับ VCC อยู่ที่ 16 โวลต์ ถ้าเราวัดทีละ ช่องช่องเลยนะครับเขาเรียกว่าวัดแบบ single end วัดทีละข้างๆ มันจะต้องเป็นครึ่งหนึ่งของ supply 16 โวลต์แต่ละช่อง ต้องได้ประมาณ 8 โวลต์ดูนะครับ เบสฝั่งบวกได้ 8 โวลต์ เบสฝั่งลบได้ 8 โวลต์ ซ้ายฝั่งบวกได้ 8 โวลต์ ซ้ายฝั่งลบได้ 8 โวลต์ นะฮะ ขวาฝั่งลบได้ 8 โวลต์ นะฮะ 7.8 โวลต์ ก็เกือบเกือบ8นะครับ อันนี้ก็ 7.8 โวลต์ ซึ่งตัว channel ของมันแต่ละช่องของมันเนี่ยถ้ามัน 7.8 มันก็ต้อง 7.8 เท่ากันทั้งสองข้าง ถ้าเราวัดแบบ difference หรือวัดแบบ balance มันก็คือต้องเป็น0ลบกันต้องเป็น0เห็นไหมฮะแรงดันแบบ balance จะได้ประมาณ 10 มิลลิโวลต์ ถือว่าไม่มี DC offset ไม่เกิดไฟรั่ว แรงดัน offset แบบ balance หรือว่า 2 ช่องเนี่ยจะต้องประมาณ 0 โวลต์หรือ 1 หรือน้อยที่สุดนะฮะตรงนี้ 18 มิลลิโวลต์ถือว่าน้อยมาก ก็ไม่ได้เกิดไฟรั่ว นะฮะแรงดันตรงนี้ก็ประมาณติดลบ 200 มิลลิโวลต์นะฮะมิลลิโวลต์อยู่ครับยังถือว่าน้อยอยู่ ก็ไม่เกิดไฟรั่ว หากเราเช็คแล้วว่าถ้าแรงดันแบบ balance แบบหรือแบบ difference เนี่ยนะฮะ ของแต่ละคู่ไม่มี voltage offset อยู่เนี่ย ก็ถือว่าปลอดภัยนะฮะหรือ ถ้ามันเกิดความเสียหายบางครั้งเราสามารถวัดแบบ single end หรือวัดทีละซีกได้ มันจะต้องเป็นเท่ากับครึ่งหนึ่งของ power supply เมื่อ power supply เราป้อน 16 โวลต์ ครึ่งหนึ่งของ power supply ก็คือ 8 โวลต์นะฮะ ถ้าเราวัดเทียบกาวของแต่ละจุดต้องประมาณครึ่งหนึ่งของ power supply แล้วให้สังเกตแต่ละคู่ก็ต้องครึ่งหนึ่งเท่ากันด้วยนะครับนะฮะแล้วผลต่างของมันถึงจะเป็น 0 โวลต์นะฮะ นั่นหมายความว่า DC offset จะไม่มีที่ทางวงการเขาเรียกว่า DC รั่วอะไรกันนะครับ จริงๆแล้วคือแรงดัน offset ที่เกิดขึ้น ไอ้เจ้าแรงดันออฟเซ็ทเนี่ย DC รั่วที่เกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้ตัวนี้เสียหายได้ยังไง ถ้าเรามาดูไดอะแกรมกัน เราจะเห็นว่า บอร์ดตัวนี้ใช้ IC เบอร์ TDA 7498E นะครับเป็น Class D จะเห็นว่าตรง Output ของมันเนี่ยจะเป็น MOS 2 ตัว ซึ่งเขาจะใช้ ขยายซีกบนและซีกล่างนะฮะ จะมี gate drive เป็นตัว drive MOS เป็น Class D นะฮะ ก็คือใช้หลักการของ Class D ก็จะให้ตัวด้านบนขยาย แล้วก็ตัวด้านล่างขยาย หากเกิด แรงดันออฟเซ็ทเกิดขึ้น หรือว่าแรงดันรั่วไหลเกิดขึ้น มันจะไม่เกิดความสมดุลของครึ่งหนึ่งของ power supply เมื่อไม่เกิดความสมดุลของครึ่งหนึ่ง power supply นะฮะ จุดการทำงานของด้านบนและด้านล่างไม่เท่ากัน มันบนกับล่างมันไม่เท่ากัน มันเลยเกิด DC offset เกิดขึ้น เมื่อเกิด DC offset เกิดขึ้น มันก็ส่งผลกับเสถียรภาพของ amplifier ตัวนี้ ชิปก็อาจจะร้อนขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวชิปเนี่ยขาเขอหรือตะกั่วเนี่ยละลายไปชิดกัน แล้วก็หลุดออกมานะฮะ แล้วก็พังเสียหายไปนะฮะ ซึ่งก็เกิดขึ้นมาแล้วกับผม ตอนที่ผม test แรงดันที่ 36 โวลต์ และที่โหลด 4 โอห์มนะฮะ มีความร้อนสะสมสูงมากนะฮะ และหรือว่าเกิดจากกระแสที่สูงมากถึง 9 แอมป์ ก็ทำให้ความเสียหายของตัวนี้เกิดขึ้นนะฮะ ผมจึง ให้ take load ตัวนี้ไปที่ลำโพง เพื่อช่วย ลดภาระของกระแสเกิดขึ้นนะฮะ ลดภาระของ power และทำให้ตัวกระแสเนี่ยโดยรวมไม่มากเกินไปนะครับ ทีนี้เรามาดูนะฮะ ผมจะ test ทีละ step นะครับ ผมจะมาเริ่มต้นแรงดันที่ 12 โวลต์ก่อนนะครับ ว่าแอมป์ตัวเนี้ยที่โหลด 4 โอห์มจะได้กี่วัตต์ มาดูสัญญาณที่ 12 โวลต์นะครับ นะฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ สัญญาณไซน์ ที่ความถี่ 80 เฮิรตซ์จะขีดที่ 20 โวลต์ peak to peak นะฮะ peak หนึ่งก็คือครึ่งหนึ่งก็คือ 10 โวลต์ ถ้าเรานำ มาทำสูตรของ power power สูตรเท่ากับ power max เท่ากับ V กำลัง2หารด้วย R R ก็คือโหลด 4 โอห์ม power average ก็เกิดจาก power max หาร 2 หรือ power RMS นั่นเองนะครับ ทีนี้เรา take load เข้าไปที่ 4 โอห์มอยู่ แล้วผมวัดโวลต์อยู่ที่ 12 ผมใช้ supply 12 โวลต์ แรงดัน output ที่ scope จับเป็น V peak to peak ได้ 20 โวลต์ จะให้กำลังขับอยู่ที่ประมาณ 25 วัตต์นะฮะ ถ้าเราใช้สูตรของการหา power จาก โวลต์ peak นะครับ อยู่ที่ 25 วัตต์ นะฮะ จะเริ่มคลิป นั่นหมายความว่าถ้าคุณมี supply เพียงแค่ 12 โวลต์เนี่ย แบตเตอรี่ 12 โวลต์เนี่ย แอมป์ตัวเนี้ยขับได้เพียงแค่ 25 วัตต์ ก็เริ่มไม่เพราะแล้วครับ เกิด distortion หรือการเกิดขีดด้านบน เสียงเบสจะเบลอๆนะครับ ทีนี้ผมจะปรับแรงดัน ไปทีละ step ของแบตเตอรี่ที่มีขายตามท้องตลาดนะครับ เช่น 16 โวลต์ เป็น step ต่อไป นะ นะครับ 16 โวลต์กว่าๆหรือ 16.8 นะฮะตามแบตเตอรี่ของเขานะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับ ครับ ถ้า แรงดัน 16 โวลต์ จะเห็นว่าจะขลิบอยู่ที่ 27 โวลต์ peak to peak ก็จะทำให้เกิดกำลังวัตต์อยู่ที่ประมาณ 45 วัตต์นะฮะเห็นไหมฮะพอเราเพิ่มแรงดัน กำลังวัตต์ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยกระแสก็ใช้มากขึ้นด้วยนะกระแส 2.31 แอมป์นะฮะจะใช้มากกว่าเดิมด้วยนะครับทีนี้ผมจะเพิ่มเป็น step ต่อไป 16 โวลต์นี่คือเป็นจุดตั้งต้นเลยนะครับของบอร์ดนี้เพราะนั้นแล้วเวลาเราใช้บอร์ดเนี่ยเราไม่ควรต่ำกว่า 16 โวลต์นะฮะ step ต่อไปอยู่ที่ 21 โวลต์นะฮะหรือแบตเตอรี่ทั่วๆไปก็อยู่ประมาณ 19 โวลต์กว่าๆหรือ 20 โวลต์เช่นแบตเตอรี่ตัวนี้ครับผมลอง test ดูได้ประมาณ 19 โวลต์กว่าๆทีนี้เราจะใช้ตัวนี้แทนแบตเตอรี่ได้ก็คือปรับไปที่ 21 โวลต์ นะฮะนี้ผมป้อนแรงดันที่ 21 โวลต์มาดูสัญญาณกันนะครับ โอเคครับมันก็จะมาคลิปอยู่ที่ 35 โวลต์ peak to peak ที่แรงดัน 21 โวลต์ ประมาณ 35 โวลต์หรือ 36 โวลต์ peak to peak กำลังวัตต์เนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ 68 วัตต์นะฮะกระแสก็กินไปประมาณ 2.7 แอมป์นะฮะสำคัญนะครับถ้าคุณต้องการกำลังวัตต์ที่ 68 วัตต์ ของเบสนะฮะ คุณก็ต้องมีกำลังสำรอง ของแบตเตอรี่มากกว่า 2.7 แอมป์ขึ้นไปนะครับ step ต่อไป ผมจะมา test ที่ 27 โวลต์ นะฮะ 27 โวลต์ มาดูกันนะครับ 27 โวลต์ สัญญาณไซน์จะมาขีดที่ 44 โวลต์ peak to peak นะครับ 27 โวลต์จะมาขีดที่ 45 หรือ 44 โวลต์ peak to peak เนี่ยครับ จะได้กำลังขับอยู่ที่ 126 วัตต์นะฮะ กินกระแสไปประมาณ 3.7 แอมป์นะฮะ ที่ 27 โวลต์จะเห็นว่าสัญญาณตัวไซน์เนี่ยจะเริ่มขีดแล้ว แต่ยังนิ่งอยู่นะครับ ยังไม่เกิดการกระเพื่อมเกิดขึ้น ยังปลอดภัยอยู่นะครับ นี่ผม test แบบโหดนะครับ ก็คือหมายว่าเราป้อนสัญญาณ continuous อย่างต่อเนื่อง ธรรมชาติของเราเวลาเราฟังเพลงเนี่ย เราไม่ได้ฟังเพลงเสียงเบสอย่างเงี้ยอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา มันจะมีแค่เฉพาะช่วงขณะหนึ่ง เช่นดนตรีมีเสียงกลองเสียงเบสที่รุนแรงประมาณ เสี้ยววินาทีหนึ่งที่ออกมารุนแรงนะฮะ มันจะโหดกว่านี้ นี่เรา test แบบ worst case test แบบโหดสุดนะฮะ ซึ่งแสดงว่าถ้าเราใช้แรงดันที่ 27 โวลต์ที่โหลด 4 โอห์ม ก็ยังถือว่ายังปลอดภัยอยู่ นะฮะ พอเกิดความร้อนมากๆนะฮะ มันจะเริ่มกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมนะครับนะฮะ ทีนี้ผมจะลองปรับแรงดันไปที่ 30 โวลต์ นะฮะ supply ตัวนี้ของผมได้ 30 โวลต์ 5 แอมป์นะฮะ ผมปรับไปสูงสุดเลย 30 โวลต์ ได้กี่โวลต์ครับ ได้ 50 โวลต์ peak to peak นะฮะ 50 โวลต์ peak to peak นะฮะเห็นไหมครับบอร์ดเริ่มไม่เสถียรภาพแล้วครับ สัญญาณเริ่มเปลี่ยนรูปแบบนะครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ย มันจะเกิด ความไม่สมดุลของ ข้างบนและข้างล่างของตัวขยาย และอาจจะทำให้บอร์ดเนี่ยเกิด DC ออฟเซ็ท แล้วเกิดไฟรั่วออกลำโพงไปได้ครับ ที่ 35 โวลต์นะครับ ก็จะให้ power max แรงดัน 58 โวลต์ peak power max อยู่ที่ 210 วัตต์ โอเคครับ 210 วัตต์ ก็เป็นไปตามสเปคของ HT21 เลยว่าถ้าคุณใช้ 36 โวลต์เนี่ย คุณจะได้ 220 วัตต์ ผมได้ 210 วัตต์ โอ้โห ถือว่าใกล้เคียงกันนะฮะ กระแสโดยรวมที่กินไป อยู่ที่เท่าไหร่ ผมเปิดให้ดูใหม่ กระแสโดยรวมที่กินไปประมาณ 4 แอมป์นะฮะ ประมาณ 4 แอมป์นั่นหมายความว่าถ้าคุณอยากได้วัตต์เต็มๆเนี่ย คุณก็ต้องมีตัวกำลังสำรอง ของกระแสตัวเนี้ยของแบตเตอรี่เนี่ย ตั้งแต่ 5 แอมป์ 6 แอมป์ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า 4 แอมป์อยู่ตรงนี้ ตอนที่ผม test อยู่เนี่ย มันไป maximum ถึง 9 แอมป์เลยนะครับ แต่มันแค่ช่วงขณะหนึ่ง มันไป maximum ถึง 9 แอมป์ นั่นหมายความว่าคุณมีแบตเตอรี่ 10 แอมป์จริงอยู่ แต่คุณใช้ส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ 4-5 แอมป์ ช่วง 9 แอมป์เป็นช่วงที่โอ้โห เบสพุ่งขึ้นสูง เป็นเพลงที่แบบ เบสพุ่งสุดๆนะ มันถึงจะได้เห็นการกินกระแสขนาดนั้น แล้วโหลดจะตกลงมาต่ำมากนะฮะ ในภาวะของลำโพงแต่ละรุ่นนะครับ โอเคครับ เราจะมาแก้ปัญหากัน เมื่อกี้ที่ 35 โวลต์เนี่ย สังเกตจะเกิดการไม่เสถียรภาพแล้วนะครับ เราก็มาทำการ take load ตัวนี้เข้าไป การ take load ง่ายๆครับ ถ้าเรามีดอกลำโพงอยู่ เราก็เอาตัวโหลดลำโพงเนี่ย ตัวนี้ 4 โอห์มนะครับ เป็นดอก Apple 4.5 นิ้ว หรือลำโพงทั่วไปตัวไหนก็ได้ครับ take เข้าไป 2 โอห์ม รวมกันจะเป็น 6 โอห์มนะฮะ ผมก็จะนำมาต่อ กับ dumping load ตัวเนี้ย ตัวนี้คือ 4 โอห์ม 8 โอห์ม 2 ตัวขนานกันเป็น 4 โอห์ม แล้วเอามาซีรีส์ภาวะโหลด ถ้าเราเอา dumping load 2 โอห์มมาซีรีส์มาอนุกรมกัน ว่าจะช่วยแก้ปัญหายังไง นะครับ มันก็จะเหมือนตัวนี้ ตัวนี้คือ 6 โอห์มนะฮะ โหลด 6 โอห์ม ก็เหมือนกับ นะฮะ โหลด 6 โอห์ม ผมจะมา test ให้ดู โหลด 6 โอห์มก็คือ อันนี้นะฮะ ลำโพง 4 โอห์มกับตัวนี้ ตัวโหลดตัวนี้มีค่าเท่ากับการต่อแบบนี้นะครับ เรามาดูนะครับ สมมุติผมยังคงไฟไว้ที่ 30 โวลต์นะครับ ลืมจับ scope ครับ ดูนะครับ นี่ฮะ ก็จะเห็นว่า ถ้าเรา test โหลดตัวนี้เข้าไปนะฮะ ตัว แรงดันของ power max เนี่ยฮะก็ยังคงอยู่ที่ 52 โวลต์ peak to peak นะฮะ แต่ว่ามันจะไป drop วัตต์อยู่ที่ตัวนี้ซึ่งจะทำให้กระแสโดยรวมเนี่ย ไม่มากจนเกินไปนะฮะก็คือโหลดไม่ต่ำจนเกินไปก็ทำให้ตัวแอมป์ตัวเนี้ยก็ยังคงที่จะ ค่อนข้างปลอดภัยก็แนะนำว่า แต่ถ้าเราเปิดไปนานๆ 30 โวลต์เนี่ยอาจจะไม่ไหวถ้าจะให้ปลอดภัยก็อาจจะต่ำลงตัวนี้ไปหน่อยก็อาจจะอยู่ที่สัก 27 โวลต์นะฮะ แต่ถ้าคุณขับที่ 30 โวลต์ก็อย่างที่บอกคุณจะได้กำลังขับประมาณ 150 วัตต์ แต่ถ้าคุณขับที่ 35 โวลต์คุณก็จะได้กำลังขับอยู่ที่ 210 วัตต์ทีนี้ เมื่อกี้เนี่ย ถ้าผม test โหลด 4 โอห์มที่แรงดันไฟ 36 โวลต์เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ว่ามันจะกระเพื่อมหนักกว่า ครับ ผมเปลี่ยน power supply มาตัวนี้เลยนะครับอัดเต็มๆเลยนะครับ 36 โวลต์ที่โหลด 4 โอห์ม นี่ฮะ ขีดที่ 60 โวลต์นะครับกระเพื่อมทันทีเลย 36 โวลต์ปึบปับปึบปับปึบปับ ปล่อยไว้เนี่ยอาการเนี้ย นะฮะ ดอกวูฟเฟอร์ดอก mid-range ดอก full range ดอกวูฟเฟอร์อาการดอกค้างนะฮะค้างเสร็จแล้วผมก็ลองเร่ง volume ลงดูแล้วก็มันก็กลับมาใหม่ได้นะครับแต่ ถ้าปล่อยไว้นานๆตัว IC ก็จะเริ่มร้อนขึ้นแล้วอาจจะเกิดการเลื่อนของ IC แล้วก็ขาช็อตกันพังภายในได้นะครับทีนี้ผมจะลองมา test ที่โหลด 6 โอห์ม test แบบ ใส่ resistor 2 โอห์มเข้าไปช่วยนะฮะ ว่าแรงดัน 35 โวลต์เนี่ย กำลังวัตต์สูงนะฮะ เวลาเราเปิดจริงถ้าตูดแม่เหล็กร้อนก็เหมือนกันนะครับ voice coil ร้อนแสดงว่าเราใช้ มันเกิด DC ออฟเซ็ท มหาศาลหรือไม่มันก็เกิด กำลังกระแสที่โหลดต่ำมหาศาลนะฮะร้อนมาก มาดูกันนะครับ สมมุติว่าเรา test ตัวนี้เข้าไป นะฮะแบบตัวนี้จะเสมือนตัวนี้นะครับ เปิดที่ 36 โวลต์เท่ากันนะฮะ จะอยู่ได้นานกว่า เนี่ย36 โวลต์นะฮะกินกระแส 3.5 แอมป์ นะฮะ เมื่อ take ตัวนี้เข้าไป จะเห็นว่า ลดอาการกระเพื่อมไปได้ยาวนานขึ้น ฮะสัญญาณรีบเปลี่ยนรูปแล้วฮะนานกว่าการ take load 4 โอห์มนะฮะ เห็นไหมฮะ แต่ก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะใช้ที่ ต่ำกว่า 30 โวลต์จะปลอดภัยกว่านะฮะเนี่ยผมจะปิดนะฮะ แล้วผมลองเปลี่ยนตัวนี้เป็น 30 โวลต์นะฮะ 30 โวลต์ โอเค นะ เอาตัวนี้ take เข้าไปอนุกรมเข้าไปกับลำโพงวูฟเฟอร์นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญ ตัว tweeter ถ้าคุณไม่อยากให้ดอก ของคุณเนี่ย เสียหายนะฮะควรจะมี C คั่นอยู่นะฮะที่ดอก tweeter เพราะว่า C เนี่ยมันจะมาบล็อก DC เวลาเกิด DC รั่วหรือ DC ออฟเซ็ท เกิดขึ้นตัวดอก tweeter จะไม่พัง ส่วนตัว full range mid range อะไรเนี่ยฮะถ้าตู้นี้วันนั้นมันรอดเพราะว่าภายในเนี่ยมันมี network อยู่มี crossover network อยู่นะฮะตัวเนี้ยพอดีเราไปปรับฟังก์ชันให้มันมีการ coupling C โอ้โหมันก็เลยไปบล็อก DC ไว้หน่อย แต่ถ้าต่อ pure ๆเลยก็อาจจะพังไปแล้วนะ ส่วนวูฟเฟอร์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโหลด ถ้าลำโพงขนานกันเยอะๆโหลดต่ำมากกว่า 2 โอห์มขึ้นไปเนี่ย โอกาสที่กระแสจะมาทำให้ตัวเนี้ยไม่มีความเสถียรภาพและเกิดความเสียหายค่อนข้างสูง หลังจากที่เราทดสอบแรงดันต่างๆแล้วนะครับ ว่า maximum สุด 36 โวลต์นะฮะค่อนข้างที่จะ ไม่ปลอดภัยลองลงมา 30 โวลต์นะครับผมขอใช้ที่ 30 โวลต์ก็กำลังวัตต์ก็น้องๆกับตัว 36 โวลต์นี่เลยนะครับ แล้วผมก็ take damping load ตัวนี้เข้าไปที่วูฟเฟอร์นะฮะด้านหลังนี้ถูกต่อไปแล้วนะครับ ด้านวูฟเฟอร์นะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าซุ้มเสียงพละกำลังของเบสเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ
Yeah, I've been sleeping, babe.
เนี่ยเปิด volume max แล้วนะครับ
I've been trying to hold back the hands of time.
เบสก็ยังดีอยู่นะครับ ยังเป็นลูกๆอยู่นะฮะ สถานะ volume max
Yeah, I've been sleeping, babe.
ปรับความถี่ cut off ไว้ที่ประมาณ
I've been trying to hold back the hands of time.
80 เฮิร์ตซ์ 60 เฮิร์ตซ์นะฮะ นะครับ
Maybe one day I might wake up
เสียงดีครับ
and you'd be mine. I've been dreaming, babe.
โอเคครับ
I've been dreaming of the day that we made love.